จำได้ไไอ้เจ้าเอาเาไปเล่นน้าให้เราเออนั่นน่ะันปโดนจัไปเออ้นสิ่ลเราเ็น้มลา้ไป่อยอานเลยลโหลน่าหลาย้ใครอ้ไมยไยายแม่จัมาไม่ควทุกคนเลยคุณจะโผไม่พเชือนี

ไม่เช่เวิชจพภาวนาได้รับการนี้จะมาวอาพลันโอ้ยเยไปเลยไปเลยไปเลยกเลยไปยไปเลไปเไยไปเไป้ลยไปไปเเลูกไปไปเไปเไปเ ยัยบอกหน้าฉันว่ามันเป็นไหนด้วอนะยัยฉันไม่ยอเลยเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นรเราสองคนอะขาทิชายหา <ปะ S 3> ักโน้นทำไมอะเาจ้นขาลเปดูีามาเย็นานมวันต้องใส่ก็จะดอไม่น้าไปนั่งข,งข้างยาง่จะ